วันนี้ไม่มีเรื่องเึ่งที่ไม่อยากให้เปลี่ยนช่องนะฮะเพราะกำลังจะบอกว่าเหตุการณ์เนี้ยป้าลำดวนผู้ําฮะซึ่งเป็นฝั่งผู้เสียหายแกมีลูกจ้างคนหนึ่งชื่อหนีกุ้งกุ้งเนี่ยเป็นคนที่ป้าลำดวนแกลักมากผู้จมฮะเพราะทำงางกับแกมานานแล้วเนี่ยนะฮะจนแกนไว้ใจคุณผู้จมฮะผมย่อๆตรงนี้ระหว่างที่แกรู้จักกับกุ้งเพราะกุ้งเนี่ยอยู่ที่นครนายกอยู่กับคุณป้าเห็นกุ้งมาตั้งแต่เด็ก ุู้ชมรู้ไหมที่ป้ากลางชี้หลุมชี้หลุมเนี่ยก็เพราะว่ากุ้งอ้างว่ากุ้งเนี่ยไปรู้จักกับแม่ชีแม่ชีคนนี้ดูดวงแม่นมากเลยยายลำดวนถ้ายายลำดวนเชื่อแม่ชีนะแล้วเราจะรวยคุณผู้ชมฮะคุณยายลำดวนแกเป็นขน้าราชการกเกษียณแกก็มีเงินเก็บถามบอกว่ากุ้งแล้วจะรวยต้องทำยังไงกุ้งมันก็บอกว่าเดี๋ยวแม่ชีจะแนะนำซึ่งแม่ชีเนี่ยก็จะบอกว่ายายถ้ายายอยากจะมีเงินนะยายต้องให้น้องกุ้งเป็นคนฝังเงิน คุณผู้ชมฮะคำถามคือถ้าเป็นเราเราเชื่อไหมเอ๊เรื่องฝังเงินเพราะว่าก่อนหน้านี้พอร่อนรูจักุ้งยายบอกกุ้งเนี่ยมันก็ดีนะตอนแรกๆเ,เด็กคนนี้มันก็บอกยายยายยายมีเงินเ่อะยายซื้อที่มะซื้อที่เก็บแล้วขายจะได้มีไรายได้มากขึ้นคุณผู้ชมฮะยายแกก็เอาเงินไปก้านซื้อที่ประมาณ400อกว่าไร่แต่ประเด็นคือหลังๆเนี่ยพอจะซื้อที่แล้วมันติดปัญหา บางคนก็นเล่นตัวบางคนไม่ขายกุ้งเลยบอกยายยายหนูมีแม่ชีดีแม่ชีคนนี้เขาจะแนะเทคนิคยายเพื่อให้ยายสามารถขายที่ได้หลังจากนั้นคุณผู้ชมฮะยายบอกว่าก็เลยให้กุ้งเนะี่ยไปคุยกับแม่ชีว่าทำยังไงแม่ชีอ้างว,าว่าวิธีแก้เคล็ดนำเงินไปฝังรอบๆบบ้านโดยมีข้อแม้แม่ชีสั่งว่า <S 2> <S 2> <S 2> ต้องให้กุ้งเป็นคนฝังเงินแล้วระหว่างที่กุ้งฝังเงินยายห้ามหันมาดู ยายต้องหันหลังคุณผู้ชมฮะเช่นสมมุติยายอยากจะซื้อที่1ล้านยายต้องเอาเงิน1นึ่งแสนมาฝังมันเป็นทริคแล้วไอ้ที่บินที่ยายอยากจะซื้อหลังจากนั้นเขาจะขายยายและยายจะฟันกําไรคุณผู้ชมฮะเชื่อด้วย hmm. สมมุติว่าถ้ายายจะซื้อล้านหนึ่งยายก็ต้องให้หนางกุ้ง hmm. ไปฝังแสนหนึ่ง <Okay. S 1> ทีมงานเปิดภาพใหม่ขึ้นมาหน่อยสิเอาภาพหลุมที่วันนี้นักข่าวเราเข้าไปในสวน ของคุณยายเปิดภาพอินเสิร์ขึ้นมาเอาภาพนี่เน,น,น,นี่ฮะวันนี้เราไปดูจุดที่คุณยายลำดวนเนี่ยแกฝังเงินแสนแสนเนี่ยเอาไว้นะฮะตามต้นมะม่วงโดยให้กุ้งเป็นคนฝังคุณผู้ชมฮะแล้วความมันมาแปลกตรงไหนรู้ไหมนี่คือหลุมฮะที่ยายเชื่อนะฮะและนี่คือปรนลำพิธีที่ตอนกุ้งมันทําพิธีเพื่อจะบอกว่าเดี๋ยวยายนะยายฝังเงินนะแล้วยายก็จะมีเงิน แต่หนูเนี่ยจะต้องขิวเงินยายไปฝังคุณผู้ชมฮะห้าสิบหลุมสามสิาล้านคำถามคือแล้วกุ้งไปไหนหายไปแล้วฮะล่าสุดวันนี้เราเจอกับคุณยายคุณยายยอมรับว,ว่าเสียใจมากทั้งหมดคือเงินเก็บคุณผู้ชมฮะยิ่งไปกว่านั้นก็คือ ตัวขากู้มันยังเที่ยวไปยืมเงินชาวบ,บ้านคนอื่นอีกและสิ่งที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้คือสิ่งที่ยายขุดขึ้นมาจากหลุมต่างๆที่กุ้งเคยเอาไปฝังไว้เจอ<ะ>เจออะไรเจอพวกเศษกระดาษหนังสือพิมพ์ก้อนหินอุ้งืหรือแม้กระทั่งส้มโอค่ะ เงินจากยายไปปุ๊บท,ทําทีเป็นใส่กล่องยายก็คิดว่าเออกุ้งก็คงเอาเงินในกล่องไปฝังหลังจากนั้นเอาก,กุ้งเนี่ยก็หายไปยายก็เลยไปขุดเอาของผู้นี้ขึ้นมาแทนที่จะหาเงินได้เพราะตอนนี้ที่ยายไปขุดคือเนื่องจากว่าช่วงนี้จําเป็นต้องใช้เงินสิ่งที่เจอคือพวกส้มโอก,กับหนังสือที่กุ้งเนี่ยเอามาซุกแทนเงินที่ซ่อนเอาไว้สามสิบสามล้านนี่ฮะนี่นี่นนแกกลางให้ดูนะฮะแสบมากอ่ะคุณผู้ชมฮะแล้วคุณยายอะ่ะแกก็เชื่ออีก เราถามว่าเราเชื่อไหมอลาดไม่เชื่อแต่พอเขาอ้างว่าหมอดูแม่นมันจะงอกเงยฟังเสียงคุณยายดีกว่าะที่เปิดใจเรื่องนี้ฮะเลยไม่เห็นว่าเขาฝังจริงหรือไม่จริงค่ะแต่หลังจากฟังแล้วเราก็จะถามอยู่ว่าอืมยังไม่เอาขึ้นเนี่ยปวกไม่กินมดไม่กินตะตังเราเหรอเขาบอกว่าไม่เชียเนาะเขาก็จะบอกว่าเขาดูแลไว้อย่างดียังเหลือครบทุกหอ เออไม่มีอะไรเป็นอะไรแม้แต่น้ําขึ้นเยอะๆเราก็บอกว่าน้ําขึ้นเยอะแล้วน้ําจะท่วมท่วมหอสตัง์เราให้เอาขึ้นเนาะให้ออกเนาะอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าไม่ท่วมแม่ดูแลอยู่เขาจะพูดอย่างนี้จับนะแล้วพอขุดขึ้นมาเนี่ยเขาจะไม่ให้เราจับหอสตังห์หรอกเขาจะให้เราเตรียมถุงขุดได้มาก็จะใส่ถุงใส่ถุงเสร็จแล้วเขาก็จะมีถุงมีมี dette, ม,มีขุดลุไมอาอีกแล้วเขาก็บอกว่าหนูจะรับใช้เขา้าก้มงกาบเรานะเออ หนูจะรับใช้ทุกบาททุกสตังค์เขาพูดอย่างนี้หนูจะรับใช้ทุกบาททุกสตังค์เนี่ยเขาทําอยู่สองครั้งพูดๆไปเขาก็ก้มกราบอีกหนูจะรับใช้ทุกบาททุกสตังค์เขาเราก็เลยบอกว่าภายในสิ้เนเดือนมกราเนี่ยต้องมีเงินมาให้เราหรือมีโฉนดมาให้เราเราถอนให้แล้วประเด็นคือเอาเองินยายไป33รล้านเวลาเบรกนี่แม่แมมัน,มนก็นจะหมดละ คือกำลังจะบอกว่าคุณผู้ชมฮะวันนี้ผมย่อๆยายไว้ใจนะฮะแล้วเราไปเจอผู้เสียหายโดนยยกุ้งยืมเงินไปอีก900,000แล้วอ้างว่าของอันนี้ไม่ต้องไปตังดินแต่ว่าเดี๋ยวเขาจะคืนดอกให้อีกแสนห้าสุดท้ายกุ้งหนีแล้วนะฮะแล้วยายเองกับตาเองเนี่ยก่อนหน้านี้รับกุ้งมาทํางานตั้งแต่ปี5-3หลังจากนั้นกุ้งอุปโภกแม่ชีแม่ชีไม่มีจริงด้วยนะฮะแต่กุ้งบอกว่ามีแม่ชีดูมหมอแม่นแล้วบังเอิญว่าถามว่าทำไมยายไปติดกับดัก ไอ้เจ้าเด็กคนนี้เนื่องจากว่ากุ้งเนี่ยพอมันจะไปหลอกยายเนี่ยมันเที่ยวไปบอกดูดวงคนอื่นก่อนว่าดวงจะไปยังไงแล้วบางโอคนอื่นเนี่ยรู้สึกเอ้ยทำไมกุ้งดูแม่นกุ้งก็บอกอ,อ๋อหนูรู้จักแม่ชีคนหนึ่งเรื่องนี้มันก็เลยมาถึงหูคุณยายยายก็เลยเชื่อว,ว่ากุ้งเขามีแม่ชีดีจะต่อดอกต่อเงินให้ได้สุดท้ายก็เลยเอาเงินไปฝังดินจนในที่สุด คุณยายเนี่ยเริ่มที่จะเชื่อเพราะกุ้งมันก็มีข้อดีคือชวนยายซื้อที่แล้วก็เริ่มอ,ออกอุบายว่าแม่ชีต้องให้เงินฝังดินและที่จะขายได้หายตัวแล้วฮะสำหรับทางด้านของน้องกุ้งขอกลับไปดูหลุมดินวันนี้หน่อยฮะที่เราไปเจอคุณผู้ชมฮะชาวบ้านหลายคนบอกนึกไม่ถึงนะคะว่ากุ้งจะทําแบบนี้เนื่องจากว่าเห็นกุ้งในชุมชนเนี่ยตั้งแต่ยังเด็กๆนี่ฮะอา้าใครจะนึกว่าจะมีเรื่องแบบ